คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ช่วยเอาอายุ 60 มาตรา 39 มาพูดบ้างนะครับ ว่าได้เงินสมทบประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอจะรับเงินบำนาญเต็มจำนวน 60 เดือนสุดท้ายไม่ควรส่งประกันสังคมมาตรา 39 นะครับ คนนี้น่าจะอยู่มาตรา 39 เลยอยากจะให้พูดเกี่ยวกับบำนาญนะครับในมาตรา 39 นะ ถ้าความหมายของผมผิดมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปวิดีโอตอบคำถามให้ใหม่นะครับ เรามารู้จักมาตรา 39 กันก่อน คุณสมบัติของมาตรา 39 ที่จะเข้าได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าได้นะ 1 ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะครับ แล้วลาออกนะครับจากมาตรา 33 หรือลาออกจากงานมานั่นเองนะครับ แต่เงื่อนไขนะถึงแม้จะเคยอยู่มาตรา 33 แต่ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาไม่ครบ 12 เดือนนะครับ คุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์เข้านะ และที่สำคัญต้องออกจากงานนะ หรือออกจากมาตรา 33 ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ พูดง่ายๆเลย ออกเดือนมีนานะครับ ออกเดือนมีนา เมษา พฤษภา มิถุนาก็สามารถที่จะเข้ามาตรา 39 ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เลยไป 6 เดือนแล้วนะครับ แล้วคุณตัดสินใจช้าอยากจะเข้ามาตรา 39 นะครับ ก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว เพราะว่าเลยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะ ใครคิดว่าเราอยากเข้ามาตรา 39 นะครับ เมื่อออกจากงานแล้วนะ ก็สมัครเข้าได้เลยทันที 2 ต้องไม่เป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมนะครับ หน้าที่ของผู้ประกันตนมาตรา 39 ต้องนำส่งเงินสมทบภายในวันที่ 15 ของทุกเดือน หากเกินกำหนดต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ 2 ต่อเดือนนะครับ 2. แจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงให้สำนักงานประกันสังคมนะครับ ดังนี้ ในกรณีมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 30 วันตามแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อ 2. กรณีเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับ เปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ ต้องแจ้งทันทีพร้อมแนบสำเนาหลักฐาน 3. กรณีประสงค์ลาออกหรือกลับเข้าทำงาน และมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรทันทีตามแบบแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ในกรณีเราเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวทางประกันสังคมหรือทางนายจ้างของเราเขาจะแจ้งเข้ามาตรา 33 ให้เองนะครับ ไม่ต้องกังวล โทษที อันนั้นมันของกรณีลาออกจาก มาตรา 33 แล้วกลับเข้าใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ แต่ผมว่า กลับเข้ามาตรา 33 หรือกลับเข้าไปทำงานใหม่นะครับ ไม่น่าจะต้องแจ้งแล้วนะครับ ก็ลองดูนะ คิดว่าทางนั้นนะเขาแจ้ง ว่าทำงานแล้วเนี่ย แล้วส่งมาตรา 33 มันก็เป็นอันมาตรา 39 โมฆะนะครับ เหตุที่ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนคือ 1 เสียชีวิต 2 กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นี่ไงพอกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนแล้วมาตรา 39 สิ้นสภาพทันทีเพราะนั้นอาจจะไม่ต้องแจ้ง 3 ลาออกนะครับ 4 ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันนะครับหรือสิ้นสภาพตั้งแต่เดือนแรกที่ไม่ส่งเงินสมทบนะครับ 5 ภายในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนนะครับสิ้นสภาพในเดือนที่ส่งเงินนะสมทบไม่ครบ 9 เดือนนั่นเองนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะ 39 มีสิ้นสภาพได้นะครับถ้าคุณไม่ส่งเงินสมทบอ่ะ เรามาถึงประเด็นคำถามกันนะครับกรณีชราภาพคิดอย่างไรนะครับผมจะไปคิดให้ดู เงินบำนาญชราภาพคิดเหมือนประกันสังคมเลยนะ คิดเหมือนประกันสังคมเลยนะครับ คือให้อัตรา20%นะครับของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณนะครับถ้ามากกว่า180เดือนหรือมากกว่า15ปีเนี่ยนะครับจะได้เพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนเพราะนั้นใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับไปคิดตัวอย่างกันเลยนะจะได้ไม่เสียเวลา มาตรา 39 จะมีการนำส่งแบบตายตัวเลยนะครับคือเดือนละ432บาทต่อเดือนโดยใช้ ฐานนะครับเงิน ที่คิดเนี่ยคือ 4,800 บาทนะครับ และคิดจากอัตราเงินสมทบ 9% ของ 4,800 บาทคือ432 บาทต่อเดือนซึ่งจะให้รับความคุ้มครอง 6 กรณีด้วยกันกรณีเจ็บป่วยกรณีคลอดบุตรกรณีทุพพลภาพกรณีเสียชีวิตกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพนะครับต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับเราไปคำนวณกันเลยในกรณีที่อย่างเช่นนะครับคุณส่งมาตรา 39 มานะครับ หรือต่อจากมาตรา 33 ไม่เป็นไรนะครับแต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยคุณส่งมาตราสมมติส่งมาตรา 39 มา15 ปีนะครับจำนวน 4,800 บาทนะครับเขาก็ยึด 4,800 บาทเนี้ยนะครับเอาไป คำนวณ 20% ของ 4,800 บาทเท่ากับ 960 บาทนะครับนี่คือเงินที่เราจะต้องจ่ายประกันสังคมนะครับที่ประกันสังคมจะต้องจ่ายเป็นบำนาญให้เราทุกเดือนนั่นเองนะครับ กรณีที่เราส่งประกันสังคมมาตรา 39 มา 35 ปีเต็มเลยนะครับ จำนวน 4,800 บาทนะคิดอย่างนี้ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปีนะครับสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 20 บวก 30 เท่ากับ 50 50% ของ 4,800 บาทคือ 2,400 บาทที่เราจะได้รับเงินบำนาญตัวนี้ตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราส่งจำนวนส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้น ในตารางนี้นะครับผมก็จะแจกแจงรายละเอียดเลยว่าถ้าส่งประกันสังคมมา35 ปีจะได้รับเงินบำนาญ 2,400 บาทส่งมา34 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,328 บาทส่ง33 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,256 บาทส่ง32 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,184 บาท ส่ง31 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,112 บาทส่ง30 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,040 บาทส่ง29 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,968 บาท ส่ง28 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,896 บาทส่ง27 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,824 บาทส่ง26 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,752 บาท ส่ง25 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,680 บาทส่ง24 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,608 บาทส่ง23 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,536 บาทส่งประกันสังคม 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,464 บาทส่งประกันสังคม 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,392 บาทส่งประกันสังคม 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,320 บาทส่งประกันสังคม 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,248 บาทส่งประกันสังคม 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,176 บาทส่งประกันสังคม 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,104 บาทส่งประกันสังคม 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 1,032 บาทส่งประกันสังคม 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 9,960 บาทไม่ใช่ 9,000 โทษที960 บาท นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ ประกันสังคมมาตรา 39 นะดูคลิปวิดีโอนี้ก็จะรู้จักมาตรา 39 อย่างดีเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทราบรายละเอียดนะเดี๋ยวหลายท่านบอกเฮ้ยทำไมไม่ค่อยพูดมาตรา 39 เลยนะวันนี้ก็เลยหยิบยกเอามาพูดให้ฟังนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามทุกๆท่านอย่างแน่นอน